สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะที่เราจะมา แก้ไขเปลี่ยนทรงเสื้อ ที่เราใส่แล้วเรารู้สึกว่า ไม่สวยและอยากจะเปลี่ยนแบบค่ะ ก็อันนี้ไอเดียคล้ายๆกับคลิปที่แล้วที่ป้าอ้อยทำให้ดูไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนในตัวค่ะ เสื้อแขนในตัว เราก็จะใช้ผ้าชีฟองมาต่อเหมือนกันค่ะ เย็บระบายแล้วต่อ วิธีการ เผื่อผ้า ก็ได้บอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือเราวัดวงแขนได้เท่าไหร่ ถ้าเราจะรูด เราก็เผื่อผ้าไปอีกหนึ่งเท่านะคะ และอันนี้ป้าอ้อยก็ ตัดแล้วก็เย็บรูดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเข้ากับวงแขนนะคะ นี้เราก็จะมาเย็บผ้าที่เรารูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อเข้ากับวงแขน ตัวนี้เราจะเอา รอยรูดนี้ไว้ด้านบนเลยนะคะ เราก็เอาตรงกลาง พับแบบนี้ค่ะ นี่คือตะเข็บนะคะเราก็กะว่าตรงกลางนี้เราก็เอามา วางไว้ตรงกลาง ตะเข็บ กลางตะเข็บของไหล่นี้ แล้วก็วางไปเลยค่ะ อันนี้เราจะเอารอยต่อไว้ด้านบน เอารอยรูดไว้ด้านบนนะคะ เพราะว่าเราโค้งตะเข็บ เรียบร้อยแล้ว ก็เอาโชว์ได้ค่ะ เราก็กลัดไปให้รอบนะคะ กลัดไปให้รอบเลยค่ะ เราจะทำสองข้างเหมือนกันนะคะ ป้าอ้อยทำเสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง เหลืออีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราก็กลัดรอบแล้วทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะมาเย็บกันเลยค่ะ เราจะ เริ่มเย็บจากด้านล่างสุดนะคะใต้ท้องแขน เย็บทับตรงเส้นที่เรารูดนะคะ ถ้าใครกับกลัดเข็มหมุดไม่ถนัดก็ใช้เนาเอานะคะ เวลาเย็บเราก็ คอยพลิกดูไปด้วยว่า ติดกับตัวเสื้อหรือเปล่าแขนเสื้อ ขยับไหมเราก็ ค่อยๆจับไปค่ะ ถ้ามือใหม่จริงๆก็แนะนำให้ใช้เนาเอาเลยค่ะ ใช้เนาก่อน เย็บรอบแล้วหนึ่งข้างค่ะเดี๋ยวจะลองมาดูซิว่าเป็นยังไง นี่หนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวจะเย็บอีกข้างหนึ่งเนาะ นี่ค่ะก็เป็นเสื้อที่เรา แก้ไข เปลี่ยนทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะจากเสื้อแขนในตัวธรรมดานะคะ เราก็ เอาผ้าชีฟองมาต่อ ก็จะได้เป็นแบบใหม่ขึ้นมานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่อง yayasila ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ